สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่สำรองข้อมูล iCloud ไม่สำเร็จ สำรองไม่ได้ โดย iPhone แจ้งว่าไม่สามารถสำรองข้อมูลล่าสุดได้ เนื่องจาก iCloud มีข้อมูลสำรองจาก iOS เวอร์ชันที่ใหม่กว่า ปัญหานี้สาเหตุเกิดจากการอัปเดตและ downgrade iOS ครับ เช่น อัปเดตไปยัง iOS เวอร์ชันที่ใหม่กว่า อัปเดตจาก iOS สิบเจ็ด เป็น iOS สิบแปด หรืออัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดหนึ่ง เวอร์ชัน Beta แล้วมีการสำรองข้อมูลไปยัง iCloud โดยข้อมูลที่สำรองนั้นจะเป็นข้อมูลจาก iOS สิบแปด หรือ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ในภายหลังเปลี่ยนใจไม่อยากใช้ iOS สิบแปด แล้ว จึงทำการ downgrade iPhone กลับไปยัง iOS เวอร์ชันที่เก่ากว่า แต่เมื่อจะสำรองข้อมูล iCloud ก็พบว่าไม่สามารถทำได้ครับ เพราะข้อมูลที่มีอยู่เดิมนั้นเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า เอาข้อมูลเก่ากว่าไปทับที่ใหม่กว่าไม่ได้ครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะข้อมูลสำรองต้องมีความสอดคล้องกับเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการ iOS เพื่อให้สามารถกู้คืนข้อมูลได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ เมื่อเจอปัญหานี้เราสามารถแก้ไขได้ครับ ด้วยการลบข้อมูลสำรองที่มีอยู่เดิมออกไปก่อน แต่อย่าลืมว่าวิธีนี้จะลบข้อมูลที่เราสำรองไว้ใน iOS เวอร์ชันใหม่ออกไปด้วยนะครับ โดยเมื่อลบไปแล้วเราสามารถสำรองข้อมูลใหม่ โดยจะเป็นข้อมูลจาก iOS ที่ใช้งานอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับ ขั้นตอนการลบทำได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะบัญชี Apple ไอ ดี ของเราด้านบน ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะ iCloud แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อข้อมูลสำรอง iCloud แล้วแตะเลือก ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วแตะชื่อเครื่องของเรา จากนั้นรอสักครู่เพื่อให้ระบบทำการรวบรวมข้อมูล แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอ แตะปิดใช้และลบออกจาก iCloud ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะปิดใช้และลบ จากนั้นแตะลบอย่างถาวร ระบบจะทำการลบข้อมูล iCloud ที่มีอยู่ทั้งหมด ให้เพื่อนๆรอสักครู่ เมื่อการลบสำเร็จเรียบร้อย ข้อมูลของเครื่องที่แสดงด้านล่างจะหายไป วิธีการสำรองข้อมูลใหม่ ให้แตะเปิดสวิตช์สำรองข้อมูล iPhone เครื่องนี้ แล้วรอสักครู่ เพื่อให้ระบบเปิดใช้งานข้อมูลสำรอง จากนั้นให้เพื่อนๆแตะคำสั่งสำรองข้อมูลตอนนี้ มาถึงขั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รอเพียงอย่างเดียว เพื่อให้ระบบทำการสำรองข้อมูลใหม่ไปเก็บไว้ใน iCloud ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาตั้งแต่ สาม ถึงครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ขึ้นกับขนาดของข้อมูลที่เราสำรองไปยัง iCloud นั่นเอง เมื่อการสำรองข้อมูลสำเร็จเรียบร้อย ตัวเลขเวลาที่สำรองข้อมูลเสร็จจะแสดงขึ้นมาให้ทราบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ พร้อมข้อมูลของตัวเครื่อง iPhone จะแสดงขึ้นมาด้านล่าง โดยแสดงขนาดข้อมูลการแบ็กอัพให้ทราบด้วยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหาไม่สามารถสำรองข้อมูล iCloud เพราะมีข้อมูลที่ใหม่กว่าได้แล้วครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ